วันนี้เจนก็จะพาไปดูหอนะคะ หอพักของเจน เจนพักอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องออกกำลังกายเวลาแบบ ของเด็กด้วยมั้งหรือว่ายังไงหนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าหนูก็ไม่เคย
ไม่เคยมาเล่น นี่คืออะไรคะ
นี่คือตู้ปันสุกนะคะ นี่คือตู้ปันสุกนะคะ เต็มแล้วปกติตอนแบบ ให้ให้หยิบคนละหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะป้า เป็นชื่อป้าเลยนะคะ เป็นตู้ปันสุกนะคะที่
มีใครมาวางปกติ
น่าจะเอามาบริจาคมั้งคะหนูก็ไม่แน่ใจใช่
เอาบริจาครุ่นพี่หรือใครเป็นอาจารย์หรือใครเนาะ
เป็นแบบน่าจะเป็นแบบอืมข้างนอกมั้งหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจ
มีมะนาว
มีมะนาว
เผือก
มีนม
มีนม
มีมาม่า มีปลากระป๋อง
มีมาม่าปลากระป๋อง
ใช่ค่ะ แล้วก็หยิบไปแบบได้
อันนี้อะไรคือมีเสื้อผ้าก็มาบริจาคด้วยเหรอ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าใช่
ก็มาบริจาคด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจนจะพาเข้าไปดูหอคือห้องของเจนนะคะ
เอาไปว้าว
จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
นี่เตียงนอน กลับทุกวันปะคะ
ทุกวันค่ะ เพราะว่าถ้าเราหวีผมมันก็จะมีเศษ พี่วอก็ได้เอาให้มาม่ามาเติมตู้ปันสุกค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเติมเลย
มีของไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
แบบจะบอกว่าอยู่ในหอเนี่ย เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ <laughs> คือแบบหมดเร็วมาก คือบางบางคนเขาก็ขี้เกียจออกไป ข้างนอกออกไปแบบเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
เซเว่นในมหาลัยก็มีนี่ใช่ไหมคะ
เซเว่นในมหาลัยมหาลัยก็มีค่ะ แต่แบบว่าบางทีก็ขี้เกียจบางคนก็ขี้เกียจอย่างหนูก็แบบขี้เกียจเดินนะแบบบางที <laughs> ขี้เกียจเดินอะไรประมาณเนี้ย
ถึงห้าร้อยเมตรใช่ไหมหรือกิโลหนึ่งไปเซเว่นในมหาลัยจากหอ
น่าจะประมาณห้าร้อยเมตรก็ไม่ไกลมากค่ะ
ห้าร้อยเมตร
แต่
พอไปถึงที่นอนแล้วขี้เกียจเดินไปไหน
มันก็ขี้เกียจอะ ใช่ค่ะ คือมาถึงหอแล้วบางทีแบบเรียนเสร็จแล้วแบบ คิดว่าจะซื้อแต่แบบเดินมาถึงหอแล้วก็ขี้เกียจกลับไปอีก
อ๋อ แล้วเจนเคยลงมาหยิบเอาไปกินบ้างไหมคะในตู้ปันสุข
ก็ ก็ยังไม่เคยค่ะคือแบบบางทีก็แบบจะจะลงมาหยิบแต่ก็หมด <laughs> แต่เขาจะแบบให้ลงชื่อด้วยนะคะ ลงมาหยิบแล้วก็เซ็นชื่อ
อืม ว่าใครเอาไปเท่าไหร่
ว่าใครเอาไปเท่าไหร่ใครลงมาเอากี่ครั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับคุณแม่
โอเค พี่เขาจะต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับปกติแล้วเขาเขาก็จะให้ลงลงชื่อด้วยว่าใครใครที่เอามาให้แต่ครั้งครั้งก่อนนู้นผมเรียกเอ่อคุณผู้หญิงไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ
พอดีน้องขึ้นไปแล้วผมก็เลยเออปล่อยปล่อยเลยดำเนินแต่ผมเขียนว่าน้องนักศึกษาเอาเอาเอามาให้